สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ข่าวของสินเชื่อออมสินนะครับ สินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับ โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบสุดท้ายนะครับ ในวันอังคารที่ 26 มกราคม 2564 นะครับ ตั้งแต่ตี 5เลยนะครับ เป็นต้นไป เป็นรอบสุดท้ายนะครับ หรือจนกว่าวงเงินจะหมดนะครับ นี่ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์บนหน้าแฟนเพจของ GSB Society นะครับ หรือว่าธนาคารออมสิน สำหรับผู้ที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อแล้วนะครับ กรุณากดรับสิทธิ์ด้วยนะครับ และทำสัญญาภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ระยะเวลาที่กำหนดก็คือภายใน 7 วันนะครับ นี่นะครับก็คือ SMS สำหรับคนที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้วนะครับ ใครได้ SMS แล้วก็ให้เข้าไปที่แอป mymo เลยนะครับ SMS ก็จะบอกว่าคุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อเสริมพลังฐานราก กรุณาเข้าไปที่ mymo นะครับ เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และเมื่อเข้าไปที่แอป mymo แล้วนะครับ ก็จะมีเมนูกล่องข้อความนะครับ ก็ให้คลิกที่กล่องข้อความ เสร็จแล้วก็จะมีข้อความ 2 ข้อความอยู่นะครับ ข้อความแรกก็คือสินเชื่ออนุมัตินะครับ เสร็จแล้วข้อความที่ 2 ก็คือได้รับเงินฝากแล้วนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วก็จะมีรายการเบิกจ่ายสินเชื่อนะครับจำนวนเงิน 10,000 บาท ก็คือจำนวนนี้ก็จะเข้าไปที่บัญชีของท่านนะครับ สามารถเบิกถอนได้เลยนะครับผม และเมื่อมีวงเงินเข้าแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปทำสัญญาเงินกู้สินเชื่อพลังฐานรากด้วยนะครับ โดยในแอป mymo นะครับ ก็จะมีให้กดไปทำรายการนะครับ โดยเมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะเป็นตามรูปที่ 1 นะครับ คุณได้รับอนุมัติสินเชื่อเสริมพลังฐานราก กรุณากดทำสัญญาภายใน 7 วัน เมื่ออ่านเสร็จแล้วให้คลิกถัดไปนะครับ ปุ่มสีชมพูด้านล่าง เสร็จแล้วก็อ่านรายละเอียดสินเชื่อ แล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับ ก็จะมีให้อ่านสัญญาเงินกู้นะครับ แล้วก็ให้เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ในรูปที่ 4 นี้ก็ให้ติ๊กถูกตรงข้าพเจ้าอ่านและยอมรับเงื่อนไขสัญญานะครับ แล้วก็คลิกที่ยอมรับปุ่มสีชมพูนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะให้ใส่รหัสแอปพลิเคชันของเรานะครับ 6 หลักที่เราเคยตั้งไว้นะครับ ก็ใส่เข้าไป 6 หลักนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาที่รูปที่ 6 นะครับ ให้กดสีชมพูนี้นะครับ กดรับ OTP นะครับ ก็จะมีเลข OTP 5 หลักนะครับ ส่งมาที่มือถือของเราเป็น SMS นะครับ เมื่อได้รับ SMS แล้วนะครับ ก็ให้กรอกภายใน 2 นาทีนะครับ อย่าส่งรหัสนี้ไปให้ใครนะครับ เมื่อได้รับ SMS แล้วก็มากรอกตรงรูปที่ 7 นี้นะครับ เมื่อกรอกเสร็จก็ให้กดยืนยันปุ่มสีชมพูด้านล่างนะครับ เมื่อกดปุ่มสีชมพูยืนยันด้านล่างแล้วก็จะสมัครสินเชื่อสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ค่อยกดปุ่มเสร็จสิ้นสีชมพูด้านล่างนี้นะครับ ก็เป็นการทำสัญญาเงินกู้อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่เรียกว่า e-contact เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังสมัครไม่ได้วันอังคารที่ 26 นี้รอบสุดท้ายแล้ว พยายามเข้าแอป แล้วก็สมัครกันขอให้ได้กันทุกคนนะครับผม วันนี้ TaokaeYAI ลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเช่นเคย วันนี้สวัสดีครับ